ก็มีพระที่ เนื้อจัดๆเอามา ให้ดูกันนะครับเป็นพระ หลวงปู่จีนนะครับเศียรแหลมนะครับซึ่งเป็นพระที่ ใช้แล้วนะครับเนื้อพระสึกเห็นแก่นแท้เนื้อพระที่แท้จริงขององค์นี้นั้น จะคมจะชัดเจนนะครับ เนื้อหาของพระนั้นจัดจริงๆองค์นี้ก็ เอามาให้ทุกท่านนั้นได้ดูกันแล้วก็ ดูนะครับต้องดูพิมพ์นะครับพิมพ์ทรงนะครับลักษณะของพระที่แท้จริงนะครับ ถ้าทุกท่านนั้นแยกแยะพระออกนั้นทุกท่าน ก็ต้องดูที่พิมพ์ต้องดูที่เนื้อหา ว่าเนื้อหานั้น ที่ทุกท่านนั้นดูพระนั้นดู อย่างไรถึงจะรู้นะครับนี่ก็เป็นพระที่ เนื้อผงคุกลักที่แท้จริงนะครับเป็นพระที่มีความ งดงามอย่างมากทีเดียวนะครับองค์นี้ ความชัดเจนของพระองค์นี้นั้นซึ่งทุกท่านนั้นจะเห็นกับสายตาตัวเองที่แท้จริงนะครับว่าพระนั้น มีลักษณะอย่างไรก็ดูนะครับว่าพระนั้นมีความชัดและสวยงามที่สุดนะครับองค์นี้นั้นจะเห็นความเก่าก็ติดกับองค์พระทีเดียวนะครับ จุดที่สำคัญของผมนั้นที่ผมดูประจำเลยนะครับก็ลักษณะของ พระนั้นก็จะมีจุดที่จะชี้ให้ทุกท่านนั้นดูกันนะครับว่าจุดที่สำคัญนั้นเขาดูอย่างไรนะครับหลวงปู่จีนนั้นลักษณะของหลวงปู่จีนครับ สิ่งอันดับแรกของผมดูนั้น ด้านขวาของศอกพระนั้นเห็นไหมครับจะมีเส้นคมชัดนะครับติดอยู่กับหัวเข่าฝั่งด้านฝั่งนี้นะครับก็ทุกท่านนั้นก็ดูนะครับว่า จริงไหมนะครับแล้วก็เอาพระ องค์นี้นั้นได้พิจารณาดูนะครับว่า จะเห็นเส้นจริงๆนะครับติดกับหัวเข่าแล้วก็ติดกับ ศอกพระที่แท้จริงนะครับแล้วก็เห็นแล้วนะครับว่าการ ดูพระหลวงปู่จีนนั้นก็ ดูหลายรูปแบบทีเดียวนะครับ องค์นี้นั้นถ้าทุกท่านนั้นพิจารณาพระนั้นก็จะดูนะครับว่า ด้านขวาของศอกพระนั้นจะมีความกว้างนะครับ เห็นไหมครับว่าด้านศอกฝั่งนี้มาฝั่งนี้นั้นจะมีความกว้างนะครับแล้วก็ด้านซ้ายนั้น ดูนะครับ จะแคบนะครับจำ จำทรงจำลักษณะพิมพ์นะครับแล้วก็ทุกท่านนั้นจะวิเคราะห์พระออกได้นะครับว่าพระนั้น ถ้าเป็นสภาพพระที่สึก นะครับผ่านการใช้ทุกท่านก็จะวิเคราะห์พระออกได้ทันทีนะครับเนื้อหาของพระนั้นก็ชัด นะครับ มวลสารนั้นก็เห็นชัดทีเดียวนะครับเพราะว่าพระองค์นี้นั้นทุกท่านนั้นต้องแยกแยะให้ออกนะครับว่าพระองค์นี้นั้น ลักษณะนั้นเป็นเช่นไรนะครับว่าพระนั้นจะมีความงดงามอย่างมากทีเดียวนะครับก็วิเคราะห์ออกแล้วก็มา ดูกันชัดๆนะครับแล้วก็ดูเนื้อหาหลักๆที่แท้จริงของพระองค์นี้ที่แท้จริงเลยนะครับว่า พระนั้นทุกอย่างนั้น เขาดูพิมพ์ดูทรงเสร็จเรียบร้อยนั้นก็ต้องมาดูที่ เนื้อในของพระที่แท้จริงนะครับเนื้อในของพระที่แท้จริงนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะเห็นอยู่กับสายตาท่านแล้วท่านจะพิจารณาแยกแยะพระออกได้ทันทีนะครับ ก็ดูนะครับทีนี้ก็มาดูเนื้อกันนะครับ เห็นไหมครับว่าเนื้อมวลสารนั้นเห็น เม็ดใหญ่ทีเดียวนะครับแล้วก็เม็ดเล็กเม็ดใหญ่นั้น เต็มอยู่กับองค์พระทีเดียวนี่ก็คือการพิจารณาแล้วก็มาพิจารณาที่ ความเก่านะครับความเก่าก็เกาะอยู่กับองค์พระเราก็เห็นกันชัดๆกันแล้วก็เอามาดูนะครับว่าความเก่านั้น เก่านั้นเพราะอะไรนะครับ ถ้าพระนั้นสึกอย่างนี้ความเก่านั้นก็ยังติดอยู่กับองค์พระ นะครับเพราะว่าแต่ก่อนนั้น เขาไม่ได้เลี่ยมพระนะครับ บางครั้งเขาก็ถักลวดนะครับถักลวดแล้วก็เนื้อของพระนั้นก็อาจจะ มีการหลุด นะครับหลุดออก นะครับแล้วก็ถ้าเห็นสภาพอย่างนี้ทุกท่านก็พิจารณาได้ง่ายมากเพราะว่าเนื้อหานั้นมีความชัดเจน ละเอียดนะครับเห็นไหมครับว่าถึงพระผ่านการใช้งานก็ จะมีร่องรอยนะครับ เห็นไหมครับร่องรอย ยุบบ้างแตกบ้างนะครับเห็นไหมครับร่องรอย ในการใช้งาน ก็ดูข้างๆทั่วๆนะครับเผื่อทุกท่านนั้นจะได้แยกแยะพระออกนะครับเพราะว่า เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในการดูมวลสารแล้วก็ดูผิวของพระนะครับดูผิวของพระนั้นทุกท่านนั้นจะพิจารณาได้เห็นว่าเนื้อของพระที่แท้จริงนั้นก็ได้พิจารณาเห็นว่าเห็นไหมครับจะมีหลุมเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นแอ่งให้เห็นทั่วๆทีเดียวนะครับนี่ก็มาดูเม็ดมวลสารกันนะครับว่าเม็ดมวลสารนั้นมีสีอะไรนะครับสีอะไรแล้วก็จำจำไว้นะครับว่าเม็ดมวลสารนั้นคือ เป็นหลักของหลวงปู่จีนที่แท้เลยนะครับเห็นไหมครับ จะมีทั้งสีแดงสีเหลืองนะครับ สีขาวปะปนกันอยู่ทั่วไปเลยนะครับนี่ก็ได้พิจารณาเนื้อหาพระที่แท้จริง ได้ออกทีเดียวนะครับเพราะว่าสภาพพระผ่านการใช้งานนั้น ทุกอย่างนั้นก็ ชัดเจนนะครับเนื้อนั้นชัดเจนนะครับก็ ทุกอย่างนั้นก็ต้องดูเนื้อจริงๆนะครับถ้า พระ ลงรักปิดทองทุกท่านนั้นคงจะดูเนื้อหาไม่ออกก็ ดูองค์นี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็เอาไป พิจารณาแล้วก็ดูเนื้อหาพระที่แท้จริงแยกแยะพระออกแล้วทุกท่านนั้นจะรู้ได้ทีเดียวนะครับดับเลขท่านนั้นต้องดูที่พิมพ์ของพระนะครับพิมพ์ของพระนี้จำเป็นมากทีเดียวนะครับแล้วก็ดูจุดนะครับจุดที่ผมเคยบอกไว้นั้นทุกท่านนั้นก็ควรจะจำจุดไว้ให้ดีนะครับว่า จะมีเส้นนะครับด้านขวาของศอกนะครับเห็นไหมครับ มาติดตรงหัวเข่านี้ อย่าลืมก็แล้วกันนะครับจำไว้เลยนะครับว่าพระ หลวงปู่จีนเศียรแหลมนั้น จะมีเส้นตรงศอกติดกับหัวเข่านี่ก็เป็นลักษณะที่การดูหลวงปู่จีนที่แท้เลยนะครับว่าทุกท่านนั้นจะพิจารณาพระได้เห็นว่าชัดเจนทีเดียวกับองค์นี้ ครับ